สวัสดีค่ะแม่เนียมมาแล้วค่ะ วันนี้จะพาทำไข่เจียวนะคะ ใส่เจียว ใส่มะเขือเทศแล้วก็หอมหัวใหญ่นะคะ อันนี้ใช้ไข่สามฟองค่ะ สามฟอง ต่อจากไข่เจียวก็จะเป็น หมูผัดขิงนะคะ หมูผัดขิง ก็จะมีขิงซอยพริกแดง แล้วก็อันนี้หอมหัวใหญ่แล้วก็พริกหยวกอันนี้กระเทียมนะคะ จริงๆมันต้องมีต้นหอมด้วย แต่ว่าแม่เนียมต้นหอมหมดนะคะ เลยได้ใส่แค่นี้ค่ะ มาลงมือทำกันเลยค่ะ กระทะร้อนแล้ว ใครใช้ไฟแก๊สเปิดไฟกลางนะคะ กระทะร้อนแล้วตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ก็น้ำมันลง เราจะเจียวไข่ก่อนนะคะ เจียวไข่ก่อน กระทะร้อนๆค่ะ แล้วก็น้ำมันลง สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ผู้อยู่ทางใกล้ทางไกลทุกๆท่านค่ะ ไม่ได้เจอกันหลายวันเลยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ที่ผ่านมาในช่องของแม่เนียมค่ะ ร้อนแล้วไข่ลงค่ะ เทสูงๆอย่างนี้เลยนะคะ เอาอย่างนี้เลยค่ะ อันนี้เราทำกินบ้านๆเราเลยนะคะ แม่เนียมถนัดแบบนี้ นี่ค่ะ ใส่มะเขือเทศ ใส่หอมใหญ่หั่นฝอยค่ะ ช่วงนี้ปิดเทอมแล้วเด็กๆ อาหารสำหรับเด็กๆก็ ต้องไม่เผ็ดด้วยนะคะ ตัดเป็นสองส่วนค่ะ เพื่อมันจะได้กลับง่าย แล้วแต่ถนัดนะคะ แต่แม่เนียมถนัดแบบนี้ หรือใครจะตลบทีเดียวเลยก็ได้ แล้วแต่ถนัด ไข่เจียว นี่ค่ะ ทำอย่างนี้เลย ทำอย่างนี้เลยนะคะ อะไรง่ายๆ แม่เนียมชอบอะไรง่ายๆค่ะ ที่เราถนัดเลยนะคะ ทีนี้น้ำมันมันน้อยไปหน่อย เราก็เติมน้ำมันนะคะ จะผัดขิงค่ะ เติมน้ำมันอีกนิดนึง ลดไฟลงก่อนนะคะ เอากระเทียมลงค่ะ กระเทียมลง กระเทียมลง กระเทียมหอม เอาหมูลง ผัดหมูให้สุกค่ะ หมูนี้เราหมักแล้วนะคะ ด้วยนำ้มันหอย แล้วก็ ซีอิ๊วขาวค่ะ หอมใหญ่ลง เอาขิงลงเลยนะ เอาลงเลยค่ะ เอาลงเลย เอาลงเลย ผัดใส่กันเลยค่ะ เพราะว่าหมูเราสุกแล้ว ทีนี้เราก็มาปรุงรสนะคะ นำ้มันหอยค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ อันนี้เป็นซอสผัดนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ ตอนนี้เร่งไฟได้เลยค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ นำ้ตาลทราย ใครจะใส่รสดีหรือผงชูรสใส่ได้เลยนะคะ แต่แม่เนี่ยไม่ใส่นะคะ ไม่ใส่ เติมน้ำนะคะ ขลุกขลิกค่ะ ก็จะมีกลิ่นหอมของขิงขึ้นมาเลยนะคะ ชิมค่ะชิม ให้รสชาติถูกใจเรานะคะ เรากินรสไหนความเค็มความหวาน แล้วแต่เราเลยนะคะ เอาให้ถูกใจคนทานนะคะ อันนี้แม่เนียมก็จะเติมซอส ซอสผัดนี้นะคะ ไปอีกครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ปิดไฟค่ะ เสร็จแล้วค่ะ อาหารง่ายๆสไตล์แม่เนียมนะคะ ง่ายๆสไตล์แม่เนียมค่ะ ตักเสิร์ฟค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องแม่เนียมค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ